ครับ วันนี้ช่วงเย็นๆครับ พาเด็กๆ แล้วก็แม่เอ๋มาเล่นน้ำที่หมู่บ้านของเรานะครับ หมู่บ้านสิริทรัพย์4จังหวัดอุบลราชธานีครับ หมู่บ้านนี้นะครับ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสออกกำลังกายกันนะครับ ตอนนี้ครับ แม่เอ๋กำลังลอยน้ำแบบสบายใจเลยครับโอ้โหนอนเล่นเฉยเลยครับ แม่ นี่ครับ
โอ้ย
เราไปดูชัดๆครับปื๊ดเข้าไปดูครับ เขาทำกันได้ยังไงครับ เอ้าลูกพีชตกลงไปแล้วครับตูมลงไปเลย โอ้โห
เอาใหม่ดีกว่า
เด็กๆชอบมากครับมาเล่นน้ำครับพัตตี้ก็ลอยน้ำได้ไหมใครลอยน้ำได้โชว์หน่อย
อ๋อ
โชว์ครับโชว์ครับพัตตี้ดูพัตตี้ลอยน้ำได้ไหมได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ โอ้โหได้เฉย ดูครับ เจ้าเด็กน้อยลอยน้ำครับ โอ้โหก็ทำได้ยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดพี่พีชทำได้เปล่า นะครับได้แม่มาเยอะครับลอยน้ำได้เฉยครับ โชว์ครับโชว์ skill ครับ นี่ครับ เด็กน้อยป.1แล้วครับ ปีนี้จะขึ้นป.2แล้วนะครับนี่ครับลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยครับแน่ทำได้ยังไง พี่พีชก็ไม่ธรรมดาครับ พี่พีชก็ธรรมดาแม่ก็โชว์ครับแม่แบบนี้โชว์กันใหญ่เลยครับ สนุกสนุกกันไปเลยครับ วันนี้ครับ วันนี้เป็นวัน free day ของเราครับมา เล่นน้ำกันครับ เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่วันนี้เรามาเล่นน้ำกัน ครับที่สระว่ายน้ำของเรานะครับ พัตตี้ระวังตกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เจ้าพัดมาแล้วครับ นี่เจ้าฉลามน้อยครับ baby shark ครับ
ไม่ได้
นี่ครับพาเด็กๆมาผ่อนคลายมาเล่นน้ำกัน นะครับ ถึงไหมล่ะถึงพื้นไหม โอ้ระวังนะขึ้นมา เดี๋ยวจะตกนะครับ นี่ครับ
อย่าเก่งย่องไปอยู่ตรงนี้
พี่ทำไมกางขากว้างจัง
พอไปเก่งขามันก็เลยสูง
นี่ครับมาเล่นน้ำกันนะครับใครว่างๆครับ
คิดว่ามันเป็นยังไง
แวะมาเล่นด้วยกันครับ อากาศร้อนๆว่ายน้ำสบายๆครับ ขยับเข้ามา
ปล่อยเบาสุดแล้วแม่
นี่ครับ
เฮ้ย เขาได้ขาถึงเลยเหรอ เขาได้ขาถึงเลยเหรอ
เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับ นี่ครับแม่เอ๋ก็ลอยน้ำโชว์เด็กๆครับ
พี่มานี่เลย ไม่ได้หนึ่ง
พี่มากระโดดน้ำโชว์หน่อย ขึ้นมาโดดน้ำโชว์ดิ
ขนาดอยู่ในน้ำนอนอยู่นี่ยังหนี
น่าก็วิ่งจมน้ำ ครับลูกพีชจะกระโดดน้ำครับ มา ดูครับ มาดูการกระโดดน้ำของลูกพีชครับมาหนึ่งอย่าจะวิ่งเร็วเดี๋ยวจะเลื่อน
พี่ไปไหม
มาแล้วครับ ตูมแบบนี้กันเลย
ฉี่ครับเอาที่ปวดฉี่ครับ
ไปฉี่ไปฉี่นะ ครับ
เงียบจุง
โอเคครับใครว่างๆก็แวะเวียนเข้ามาครับมาเล่นด้วยกันนะครับ
เอาไปเอาฉลามมาเอาที่มากับพี่เร็ว พี่ช่วยเร็วมันมีฉลาม